สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหมิวจะมารีวิวนะคะรถ เอทีฟ นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะคะคันนี้นะคะ รูปลักษณ์สวยงามมากเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะมีขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ Multi Reflector นะคะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นนะคะและยังมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วก็ยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะจะเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้วนะคะปัดเงาทูโทนนะคะสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะยังมีในเรื่องของสเกิร์ตรอบคันนะคะแล้วก็สปอยเลอร์ด้านท้ายด้วยนะคะเพิ่มอารมณ์สปอร์ตแล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ ซึ่งจะช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะในขณะขับขี่บนท้องถนนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในของรถกันนะคะ กุญแจนะคะจะเป็นแบบ Smart Entry นะคะ มาพร้อมกับระบบ Push Start นะคะ สตาร์ทรถได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ปลายนิ้วนะคะในส่วนของพวงมาลัยนะคะจะเป็นแบบ multifunction นะคะซึ่งจะควบคุมในเรื่องของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้นะคะขนาด สี่จุดสอง นิ้วแล้วก็ยังควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงนะคะซึ่งมีขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะจะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะซึ่งสามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแล้วก็ยังสามารถรองรับในส่วนของ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะช่วยให้ทุกๆการเดินทางของ ผู้ขับขี่นะคะไม่น่าเบื่อด้วยนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นกระจกมองหลังนะคะปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะคะ ช่องเก็บของก็จะ มีขนาดกว้างนะคะใหญ่นะคะซึ่งสามารถเก็บของได้อย่างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะก็กว้างขวางนะคะแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะคลิปด้วยด้ายสีขาวนะคะ แล้วก็ ผู้โดยสารตอนหลังนะคะยังมีในส่วนของที่ชาร์จนะคะ ยู เอส บี ด้วยนะคะที่เสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะสองช่องค่ะ รถคันนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของถุงลมนิรภัยนะคะถึงเจ็ดตำแหน่งกันเลยทีเดียวค่ะ ช่วยเพิ่มนะคะความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารนะคะ ช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะก็ มีขนาดกว้างนะคะสามารถนะคะจุของนะคะอย่างใครที่มีสัมภาระเยอะนะคะต้องขนอะไรเงี้ยค่ะสามารถใส่เข้าไปได้อย่างจุใจเลยด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์นะคะปะยางฉุกเฉินนะคะมาให้นะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะคุณผู้หญิงก็สามารถปะยางได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ที่จะเป็นเจ้าของนะคะรถ เอทีฟ คันนี้นะคะ สามารถนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ เจ็ด หก ห้า นะคะ หรือจะทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือทักเพจหมิวมาก็ได้นะคะหมิวยินดีนะคะตอบนะคะ ลูกค้าทุกคนเลยค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะมอบแคมเปญนะคะ แล้วก็ข้อเสนอสุดพิเศษให้กับลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะหมิวก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน